เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมเหรียญที่มีความคมชัดและก็มีความสำคัญมากๆนะครับ และเป็นที่ระลึกนะครับของสมเด็จย่านะครับ หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญทองแดงที่ระลึกงานถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับ ปีสามเก้านะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญประทับพระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับ ฉลองพระองค์นะครับ เต็มยศนะครับ ครึ่งพระองค์แบบนี้นะครับ ผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ผมพลิกไปให้ชมที่ขอบเป็นขอบแบบเกลี้ยงครับ ไม่มีฟันเฟืองนะครับ แล้วก็พลิกไปที่ด้านหลังนะครับ พลิกไปที่ด้านหลัง จารึกข้อความอนุสรณ์พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพที่เห็นเป็นภาพพระเมรุนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจจะเช่าบูชานะครับ ให้รีบติดต่อมาได้นะครับ ผมมีเหรียญในรายการนี้เพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆ